ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังคงเป็นปีที่พวกเราต้องดำเนินงานภายใต้สถานการณ์อันยากลำบากอันเกิดจากโควิด สิบเก้า จากเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอเมืองได้จัดกิจกรรมและโครงการ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดการเรียนรู้ออนไลน์ ออนไซต์ ออนแอร์ จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ซึ่งเป็นการพัฒนาคุณภาพนักศึกษาให้เป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่าของสังคม ซึ่งดำเนินการตามกรอบกิจกรรมโครงการพัฒนาผู้เรียน จำนวน ยี่สิบเก้า โครงการ มีนักศึกษาที่ผ่านการพัฒนาตลอดปีงบประมาณกว่า หนึ่งพันแปดร้อย คนในด้านการศึกษาต่อเนื่อง เราได้พัฒนาอาชีพ หนุนการสร้างรายได้หลัก เสริมการสร้างรายได้เสริมให้กับประชาชน ด้วยหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่ตรงกับความต้องการของประชาชน การจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย โดยเน้นการส่งเสริมการอ่าน พัฒนาให้คนไทยเป็นผู้ที่รักการอ่านพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในชุมชน พัฒนาบ้านหนังสือชุมชนให้เป็นสถานที่ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ พัฒนาห้องสมุดประชาชนจังหวัดระยอง ให้เป็น Co-Learning Space ซึ่งจะเป็นแหล่งเรียนรู้ของคนทุกช่วงวัยให้ได้มาใช้บริการ เช่น ทำกิจกรรมการเรียนรู้ เวทีสร้างสรรค์ พื้นที่แห่งการพัฒนาความสามารถ พื้นที่อ่านหนังสือ ดูภาพยนตร์ซึ่งเราเองตั้งใจที่จะพลิกโฉมการเรียนรู้กับกศน.ให้ผู้ใช้บริการมีความรู้สึกอยากร่วมกิจกรรมในแนวทางใหม่กับกศน.ของเรา เราส่งเสริม ประชุม และพัฒนาบุคลากร ให้จัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นครูกศน.ที่มีคุณภาพ สร้างเสริมและประสานงานเครือข่าย รุกถึงที่ลุยถึงถิ่นสร้างแนวทางสังคมวิถีใหม่ เสริมความรู้ในการป้องกันโควิด สิบเก้า ให้แก่ประชาชน ด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนาการศึกษาให้กับนักศึกษาและประชาชนผู้ใช้บริการ กศน.อำเภอเมืองระยอง ยังคงมุ่งหน้าสร้างสรรค์งาน และตั้งใจทำงานหนักในการจัดการศึกษากศน.เพื่อทำให้นักศึกษาและประชาชนได้เข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ ตามนโยบายของสำนักงานกศน.กศน.ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพ